สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ อี พี นี้ก็อย่างทุกที่ทุกๆท่านเห็นเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ อ่า สำหรับเหรียญนี้ออกวัดสะพานสูงนะครับ อ่า ก็จะมีอยู่สองเนื้อนะครับ จะเป็นรมดำกับทองแดงผิวไฟนะครับ อ่า เราก็มาดูรายละเอียด อ่ะ ผิวไฟก่อนดีกว่าครับ อ่า เห็นไหมครับ สะท้อนไฟหน่อยนะ อ่ะ สำหรับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นย้อนรอยธุดงค์นะฮะ อ่า ของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามวัดสะพานสูงนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ อ่า สำหรับเหรียญนี้นะครับ รูปแบบก็สวยคมชัดเลยนะครับ อืม เห็นไหมครับ อ่า ข้างบนก็จะเขียนเป็นรุ่นย้อนรอยธุดงค์นะฮะ อ่า นี่ก็จะเขียนเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ อ่า ตรงสังกติท่านก็จะมีคำว่าจิตติอยู่นะครับ อ่า เม็ดประคำเป็นเม็ดๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ ก็รูปแบบก็เหมือนตอนที่ท่านไปธุดงค์ ธุดงค์กับวัดมาครับ อ่า ใครที่เป็นสายวัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยมก็จะรู้นะครับ วัดท่านเป็นยังไงนะครับ อ่า สำหรับด้านหลังก็จะเป็นปิดตานะครับ อ่า ก็จะเป็นปิดตาท่านอยู่ตรงกลางเลยนะ กลางเหรียญเลยนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นอักขระยันต์นะฮะ รอบๆเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญกลมนะฮะ อ่า ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ สำหรับปีที่ออกก็น่าจะออกประมาณปี ปีห้าหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เรามาชมรมดำกันดีกว่าครับ สำหรับรูปแบบรมดำก็เหมือนกันเลยนะครับ เขาก็เอามาลม ลมผิวเฉยๆนะครับ เหมือนกันกับเหรียญนี้นะครับ ข้างบนก็จะรูปแบบเดียวกันเลยนะ ว่าเขียนเป็นรุ่นย้อนรอยธุดงค์นะครับ อ่า ข้างล่างเขียนเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ สังกติก็เหมือนเดิมเลยนะครับ มีคำว่าจิตติอยู่นะครับ อ่า ซูมหน้าท่านชัดๆเลยเดี๋ยวฮะ <coughs> ชัดไหมครับ อ่า รูปแบบก็จะตามนี้เลยนะครับ สวยงาม อ่า สวยงามเลยนะครับ ด้านหลังรูปแบบก็แบบเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมีปิดตาอยู่ตรงนี้นะ ตรงกลางนะฮะ ก็มี อักขระยันต์อยู่รอบๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้เขาเล่นกันไม่แพงนะครับ ที่วัดยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ ท่านใดแวะเวียนไปไหว้หลวงปู่เอี่ยมก็บูชากลับมาได้นะครับ โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เอาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง มาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชม